แพท ณปภา เผยกลางรายการรับคุยหนุ่มคนใหม่เป็นรุ่นน้องอายุห่าง สิบสี่ ปี เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีข่าวคราวเรื่องความรักมาให้ได้อัปเดตเป็นระยะ สำหรับคุณแม่คนสวยแพท ณปภา ที่ตอนนี้ดูเหมือนจะกลับมาเป็นโสดอีกรอบ เพราะมีข่าวว่าเพิ่งเลิกกับแฟนตำรวจหนุ่มไปไม่นานมานี้ แต่แม่ก็ move on ไวเพราะมีคนคุยใหม่แล้วเรียกว่าสวยเลือกได้ที่แท้จริง ล่าสุดสาวแพทได้เปิดใจกลางรายการ รับคุยหนุ่มรุ่นน้องซึ่งความลับแตก เหตุรุ่นพี่ในวงการนั้นบังเอิญไปเจอกันพอดี ซึ่งแพทเผยว่าเป็นคนนอกวงการอายุน้อยกว่าถึง สิบสี่ ปี แต่แค่คุยขำๆ เขากำลังจีบเราอยู่ เราดูพฤติกรรมเขาความลับแตก เห็นรุ่นพี่ในวงการไปบังเอิญเจอก็ไปหลายคน แต่ก็เจอจริงๆแล้วไม่ได้ปิดนะ แต่ก็ไม่ได้เปิด แต่นี่มันไม่ใช่คำนิยามตอบแบบดารานะ แต่เราแค่รู้สึกว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่ชัวร์ขนาดนั้น แต่คือเปิดหรือไม่เปิดก็เฉยๆ อันนี้บอกเลย หนึ่ง มันห่างกันเยอะและยังรู้สึกว่าความรักตอนนี้ให้ลูกไปหมดแล้ว ก็เลยต้องวัดว่าเขาจะรับเราได้ไหม ไม่ใช่ว่าเราจะรับเขาแล้วนะ ตอนนี้โฟกัสไปที่ลูกหมดแล้ว เขาต้องเข้าหาเรา เรามีงานและเรื่องอื่นที่ต้องจัดการ จากที่ตัดต่อคิวก็เริ่มหา อย่างไรก็ตามต้องขอเป็นกำลังใจให้สาวแพทกับทุกเรื่องด้วยนะคะ